บ่น่ะ
จะเขาจะ รัก
ลาบปลา ลาบปลาขาว พร้อมยัง
รักไม่ต้องทักเขากับเธอ
เกลือ
เอาพ่อนบ่เซ่บ่บ่บ่ เฮ็ดเป็นบ่
ใส่เอง
ลาบปลานะครับวันนี้ลาบปลาขาวลาบปลาขาว มาแกงวันนี้แกง เด้อเครื่องน่ะพุ่นเด้อใบบักขามพุ่นน่ะ ใบม่อน พุ่นน่ะข่าอ่อนหัวหอมใส่ใบนี้มันหอม เครื่อง ต้มหม้อบักใหญ่ต้มปลาคอสองตัว อันนี้ใส่ลาบนะครับผม ใส่ลาบ แซ่บบ่แนนซี่ พุ่นน่ะ ปลาขาวได้ดิปลาขาวโอ้ปลาขาวเฮียปลาขาวอยู่มาตายห่าไป เนี่ยอันนี้บ่เป็นเหล้าขาวเด้อน้ำเปล่าเด้อขอบอก
เห็นหน้าเหมือนแล้วค่ะ
เออแนนข้าวคั่วเรามีหรือยัง
อ้าวนั้นหมดหรอ
แนน เออลืมดูด้วยนี่ มันสต็อปได้ไหมอะ ฮะ อะไร ดูได้ไหมตอนข้าวคั่วนะ
มีอยู่นิดนึง
เออใส่เลยพริกป่นด้วยครับพริกป่นด้วยเลย นี่น้ำเดือดได้ดิแกง
ใส่เลยเหรอพี่พลอย
เออต้มเด้อนี่ เดือดเดือดแล้วใส่นี่นะครับปลา หัวปลาคอใส่ปลาคอโอ้ยแซ่บเอาแน่สิเนาะคุณ หัวปลาคอไหม บัดต้มปลาเขาไปคนเด้ มันจะคาวว่าซั่นเขาว่า เดี๋ยวลาบไม่สุกแล้วป่ะ เดี๋ยวต้องปรุง ลาบปลา
อันนี้ใส่แล้วไหน
นะนี่นะเราก็ใส่เลยเราใส่เลย
ใส่กล้อง
เดี๋ยวดูก่อนสุก
ใส่เลย
ใส่เลยปรุงเรียบร้อยเลยใส่ให้หมดเลยข้าวคั่วเอาคั่ว เอาคั่วหมดใส่ให้หมดเลย
พริกพริก
พริกป่นพริกป่นเอาเผ็ดๆเลย เผ็ดซาดิส
ใหญ่
ยายกินไม่ได้เลย
เผ็ดซาดิสเผ็ดซาดิส ปลาแดกเหยาะจักหน่อย เอ้ยมะนาวเราหน่อยเนี่ยสิ มะนาวสักลูก โอ้จะแซ่บขนาด ลาบปลาขาวด้วยครับลาบปลาขาว ใส่หอมๆให้หมดเลย นี่ จะใส่หอมให้หมดเลยครับ ใส่หอมให้หมดเลย มะนาวใส่เลยแนนซี่
มะนาวในถ้วยอ่ะ
โอ้ยแบบน่ากินมากเลยแนนซี่ แต่ดูเหมือนจะไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่เนาะ
ถ้วยมะนาว
มะนาวใส่
พอไหม
ลูกเดียวพอละมั้งจะเปรี้ยวเกิน ชูรสใส่แล้ว แนนซี่ชิม ชิมนะ ชิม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 ขาดมันวะ เบิ้งคือบ่ค่อยเผ็ดปานใดเนาะ
อร่อย
แซ่บแซ่บแซ่บแจ่วขนาดครับแซ่บอีหลี ทอมไทยบ้านเด้อจะบอกให้ มาดูมาดูต้มมาดูต้ม
นี่ใส่
ต้ม ต้มต้มแกงแกง
ช้อน
แกง โอเคแล้วนี่พี่บ้านนะ เนี่ยแซ่บ อันนี้มันเขายังไม่เดือดเขาไม่ให้นั่นไงแค่ ถ่ายดูต้มต้ม ต้มปลาคอครับต้มปลาช่อนเด้อนี่ต้มปลาช่อน
ตอนนี้บ่มีหรอกนะตอนนี้
โอเคแซ่บขนาดครับ แซ่บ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 มากินน้ำ